สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจล่ามาแจกสูตร เยลลี่น้ำผึ้งชาพีชจากผงเยลลี่คาราจีแนนตาเจล่า มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ น้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หกสิบห้า กรัม น้ำผึ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงเยลลี่ตาเจล่า หก กรัม น้ำชาพีช น้ำแข็ง เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกใส่น้ำเปล่า ตามด้วยผงเยลลี่ตาเจล่า คนให้เข้ากันแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะเมื่อครบ สิบ นาทีนำไปตั้งไฟใช้ไฟกลางต้มและคนไปเรื่อยๆ จนผงเยลลี่ละลาย จากนั้นใส่น้ำตาลทราย น้ำผึ้ง คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน ปิดไฟพักทิ้งไว้ให้เยลลี่อุ่นๆสักครู่ค่ะ นำมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ พักทิ้งไว้ให้เยลลี่เซ็ตตัว เมื่อเซ็ตตัวดีแล้วนำไปเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ หลังจากเยลลี่เซ็ตตัวดีแล้วนำมาตัดเป็นชิ้นๆตามต้องการ แค่นี้เราก็จะได้เยลลี่น้ำผึ้งอร่อยๆเนื้อหนึบหนับพร้อมกับชาพีชหอมๆเป็นอันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะ ติดตามเมนูใหม่ได้ทาง Facebook TikTok ของ Gella by Multiwealth สนใจซื้อผงวุ้น ผงเยลลี่ ตาเจล่า ได้ทางร้านเบเกอรี่ทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ